อันนี้เป็นการวิเคราะห์ลายมือนะคะ อันนี้วิเคราะห์สดๆของลายมือลูกค้าอาจจะไม่มีเวลาอธิบายนะคะ แต่ให้ดู การวิเคราะห์อันนี้ ทำ อันนี้ กำหนดชีวิต เอ่ออายุ สี่ห้า อืม อืมอืมอืม สิบ อันนี้จะเป็นการกำหนดอายุ หาหาช่วงอายุโดยโดยโดยจากภาพนะคะ อันนี้เป็นการคำนวณจากภาพ ไม่ได้วัดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปั๊มลายมือนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็น จากการ ทดสอบมาก็ถือว่าค่อนข้าง จะใกล้เคียงแล้วก็ตรงพอมาก ใช้คำว่ามากดีกว่าเนาะ มันอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ นิดหน่อย เพราะว่ามันเป็นการ ก่อนที่ที่ที่จะใช้จริงก็ได้ ทดสอบจากคนมาเยอะ แล้วก็โดยการทำแล้ว สอบถามทำแล้วสอบถามมาจนมั่นใจก็เลย ถือว่าใช้ได้ไม่ไม่ผิดพลาด มากมายเลย ถ้าถ่ายภาพมาดีนะ ถ้าถ่ายภาพมาตรงมุม จะไม่คลาดเคลื่อนในเรื่องของอายุมาก มัน มันเป็นการดูจากภาพ ก็จะ ทำได้ ถ้าถามว่าใกล้เคียงไหมที่ทดสอบมาก็ ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการ ดูเรื่องของอายุจากเส้นชีวิต แต่จะให้มันเป๊ะเลยเนี่ย มันไม่มีเนาะ เพราะว่าแม้แต่ไปวัดเอง อ่า กับ ปั๊มเองก็จะไม่มีคำว่าเป๊ะ เพราะว่าวิชาลายมือ มันเป็นการทำสถิติ การเก็บสถิติที่มาได้ใกล้เคียงที่สุด ไม่ใช่แต่ลายมือนะคะ โหราศาสตร์ก็เหมือนกัน มันเป็นการ ที่เฝ้าติดตามสถิติมา เหมือนกับพยากรณ์อากาศเนาะ ก็มันจะ มีคลาดเคลื่อนบ้าง แต่มันก็ไม่ได้บ่อยแล้วก็ไม่ได้มาก ไม่มีอะไรได้เป๊ะเนาะ ไม่ว่าจะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่เป๊ะได้ เราจะต้อง เข้าใจ ที่เราต้องดู ให้ละเอียดแบบนี้ บางทีเส้นมัน มันขาด เส้นมันขาดก็มีนะ ที่เราภาพมันไม่เห็นแต่ว่า เราต้องดูหลายๆภาพ อย่างนี้ก็เวลาดูเราจะไม่ดูที่เดียวนะคะ จะใช้ตัวช่วย ตอนนี้จะชัดเห็นไหม แต่เข้าคอมมันก็อาจจะมืดหน่อย บางมือมันไม่ มันไม่ชัด เราก็ต้องเลื่อนหานะคะ เลื่อนหา เลื่อนหาว่ามือไหนที่เขาถ่ายมาแล้ว มันชัด มันไม่ใช่ว่าดูมือเดียวแล้วเราจะ อืม จะแบบอย่างเงี้ย ภาพ ภาพตัวเนี้ย มันจะมีเส้น แต่พออีกภาพหนึ่งเนี่ย พอภาพเนี้ย ตรงนี้จะไม่เห็นเส้นเลย เส้นจะต่อกันดี การถ่ายภาพมันเคลื่อนนิดเดียวนะคะเนี่ย ดูได้เลย ตัวนี้จะไม่มีเส้นตัดเส้นสวย ทั้งที่เป็นมือเดียวกัน แต่ว่าภาพนี้ กลับมีเส้นตัด ภาพนี้จะมีเส้นตัดแบบนี้ แต่อีกมืออีกภาพหนึ่งไม่มี เราต้องมาวิเคราะห์นะคะ เราไม่ใช่ว่าได้ดูได้ง่ายๆนะคะ ว่ามันมันควรจะเอาอันไหนอย่างเงี้ย ต้องคนอาศัยคนมีประสบการณ์ อาศัยคนมีประสบการณ์เหมือนกันนะคะ ดูอย่างมือ ถ้าเราดูในภาพเนี้ย เดี๋ยวนะคะ ในภาพเราลบตัวนี้ออกก่อน มันก็จะเห็นเหมือนกับเส้นมันขาดอยู่ตรงนี้ เส้นมันขาดขยุกขยุ่ยตรงเนี้ย เราต้องพิมพ์ไว้ก่อนว่าเส้นมันขาด เพราะไม่งั้นเราจะ เราก็จะ อืม เราจะลืมว่า เวลาเราถ่ายเราต้อง เราต้องจำว่า เราทำเครื่องหมายอะไรไว้บ้าง ตัวนี้มองเหมือนมันมาขาดอยู่แค่นี้ แต่ในอีกภาพหนึ่งไม่ขาด เราจะเอายังไง ก็ต้องลองถามเจ้าตัวดูด้วยนะ ต้อง บางทีก็ต้องขอภาพเขา แต่น่าจะเป็นภาพนี้นะ อันนี้ เหมือนจะต้องเป็นภาพนี้ เดี๋ยว เราเราทำเครื่องหมายไว้ ตอนคุยเราก็ต้องคุยกับเจ้าตัวอีกทีหนึ่ง เราค่อยสรุป ว่า อืม เพราะว่าการดูภาพนี่มันยากมากๆ แล้วก็ช้ามากๆ แล้วก็เสียเวลามากๆ ถ้าดู ดูแบบมาเองเนี่ย มันก็จะอย่างน้อยมันก็เสียเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่ถ้าดูแบบนี้มันต้องใช้เวลาเป็นวันสองวัน เพราะฉะนั้นคนที่ว่าดูค่าครูแพงก็ ก็ไม่ต้องดู ก็น่าจะพูดแบบนี้ได้ เพราะว่า ใน ในการดูมาคนมาเองคนต้องเสียเวลาเท่าไหร่ เสียค่ารถค่าน้ำมันค่าเดินทาง แต่ตรงนี้คุณนั่งรออยู่ที่บ้าน อำนวยความสะดวกให้ Delivery ทุกอย่างคุณไม่ต้องเสียอะไรเลย นั่งรอฟัง คิดราคานี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว มันก็ต้องไปดู ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็มีนะ บางคนเขาฝึกดูอยู่ เขารับฝึกเขาเรียนรู้อยู่ เขาเป็นช่วงเขาเรียนรู้เหมือนหมอใหม่อะ อย่างนี้เส้นตัวนี้มันจะมีปัญหาที่มันขีดยาก ตรงนี้มันมีปัญหาเราก็จะรู้ว่า เราต้องทำเครื่องหมายปัญหาไว้ด้วยนะ การดูมันไม่ใช่ง่ายนะคะ อันนี้แค่เขียนนะ เขียนมันเหมือนไม่ยาก แต่ถ้าดูจริงๆมันจะยาก อันนี้ยัง ยังไม่ใช่วิธีการดูนะ การ การวิเคราะห์เส้นมันก็พูดได้ แต่พอ พอจะอ่านเรียบเรียงเส้นจริงๆมันต้องใช้สมาธิสูง จะไม่สามารถไลฟ์สดได้ เพราะว่าเวลานั้นใช้สมาธิใช้พลังจิตค่อนข้างสูง เราก็ต้องเลื่อนหารูปไปด้วยนะ ว่ารูปไหนที่มัน มันชัดบ้างเราก็จะหามาใช้ ภาพแต่ละภาพบางมุมมันยังไม่ชัดเลย เราก็เอาให้มันใกล้เคียงมากที่สุด เพราะ เพราะตรงนี้แหละ ทำไมถึงช้า มันจะช้าเพราะ เพราะว่าเราต้อง มาเลื่อนหา ลูกค้าอาจจะบอกช้าจังเลยไม่อยากดูแล้วหมดอารมณ์ พอมาก็อยากจะให้ทายเลยมันทายไม่ได้อะ ถ้าอยากทายได้ก็ต้องมาเองบินมาเลยที่ร้อยเอ็ด มาวันไหนได้วันนั้นก็ต้องรับคนที่มาก่อนถึงบ้านนะคะ แต่ถ้าเป็นรูปภาพก็จะช้าแบบนี้ คนต้องใจเย็นต้องมีความ รักงานรักอาชีพจริงๆ ถ้าใจไม่รักก็ทำไม่ได้หรอก เพราะว่ามันต้องใช้เวลานะคะ อืม นี่นะคะ ดูบรรยากาศที่บ้านได้นะคะ บรรยากาศที่บ้านห้องที่บ้าน เคี้ยวชะอม แอร์นะคะเนี่ย ดูธรรมชาติได้นะคะ มันเราต้องใช้กระจกอย่างเงี้ย เวลาเราใช้สมาธิใช้จินตนาการเนาะ มัน จะได้ ไปต่อได้ อุ้ยอย่าอย่าอย่า อันนี้อาจจะไม่ชัดนะคะ อาจจะไม่ชัด เพราะว่าเป็นการทำงานจริง คนวิเคราะห์ลายมือต้องแบบนี้ ไม่ได้ง่ายนะ งานทุกอย่างไม่มีอะไรที่ได้เงินมาง่ายๆ ถ้าเราไม่ แต่งานตรงนี้มันเป็นงานที่ใช้วิชาเนาะ มันไม่ใช่ ว่าทุกคนจะทำได้ อันนี้เป็นกำลังดูวิเคราะห์ลายมือของ ของน้องที่อยู่ต่างประเทศนะ มือเนี้ย แล้วตรงนี้มันเส้นเนินอาทิตย์ เนินอาทิตย์ซึ่งเป็นเนินเกียรติยศชื่อเสียงเรื่องความสำเร็จการเงินการทองเนี่ย เราต้องดูวิเคราะห์เนาะ แยกแยะแล้วก็เรียบเรียงเป็นคำพูด เพราะไม่ใช่ว่าเราท่องไปตามตำราพูดไปตามตำราแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้ประโยชน์นะว่าชัดถ้อยชัดคำ แต่ถ้าเราไปพูดเออเองเอาเองโดยไม่วิเคราะห์ชัดถ้อยทับคำ โดยที่เราเข้าใจ มันก็ทำให้คนถ้ารู้ไม่จริงเนาะ ทำให้เจ้าของมือเขามีความหวังก็เหมือนเราไปไปหลอกเขาอะเนาะ หลอกคนมันก็ดีนะ ให้เขามีความสุข แต่ว่าในความไม่จริง เราก็ต้องมีความคิดถึงว่าตัวเราเองอะ ถูกหมอ หมอพูดแต่เรื่องดีๆมาให้อะ เราก็ดี เราก็ชอบ แต่ว่าในความเป็นจริงรอแล้วรอเล่า มันก็ทำให้เราเสียเวลาเสียโอกาสที่จะสร้างพลังของเราขึ้นมาเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์ให้ละเอียดนะคะ ละเอียดมากๆ เราต้องวิเคราะห์แล้ววิเคราะห์อีก ดูภาพ ดูภาพที่เราใช้นะคะ เราจะใช้ตัวนี้จะเป็นกล้องที่ผิวละเอียดที่สุด แล้ว แล้วบรรยากาศของเรานะคะ ถ้ามันเวลาที่จินตนาการไม่ออก เราจะต้องดูธรรมชาติ เอาธรรมชาติเข้าช่วยนะคะ เพราะบางทีหัวมันตื้อๆ พอหัวมันตื้อๆนี่เราก็จะใช้ธรรมชาติเข้าช่วยนะคะ อันนี้จะเป็นเนินอาทิตย์ เราเห็นแล้วว่าเนินอาทิตย์ของเขามีเส้นยุ่ง แต่เส้นยุ่ง เอ่อ ยังดีว่าเส้นที่ยุ่งๆเนี่ย ตัดเนี่ย มันบางกว่าเส้นหลัก แต่เราจะวิเคราะห์เวลาพูดออกมาต้อง แล้วเส้นที่มันตัดออกมานี่แหละคะ เนี่ยทั้งสองเส้น เส้นอาทิตย์ถูกตัด แล้วก็มีเส้นบางๆ ขยุกขยุยสวยนะเนี่ย นิดตรงนี้ สั้นๆ คือการเงินนะ การเงินเขาได้มาเนี่ยตรงเนี้ย ได้มาแล้วก็รั่วไหลออกไป แต่ว่าเราจะพูดยังไง เวลาเราพูดมาใช้คำพูดเนี่ยมันยากนะ สมมติว่าคุณบอกว่าคุณเก็บเงินไม่อยู่ คำเดียวจบ คน คนฟังอ่ะ ก็ได้แค่รู้ว่าเก็บเงินไม่อยู่ เออ ใช่จริง เก็บเงินไม่อยู่ แต่มันไม่ได้ประโยชน์นะคะ การใช้คำพูดแบบนี้ มันก็ได้ประโยชน์ดี หมอสบาย เราต้องเรียบเรียงคำพูดให้เขามีพลัง เพราะที่บอกว่า ดูลายมือพลังจิตดูดวงพลังจิตไม่ใช่ว่าวิเศษนะแต่เป็นการปัญญาปัญญาในการที่จะพูดดึงพลังเขา ให้เขาเนี่ย ได้ประโยชน์จากการดูให้เขาได้ตื่นรู้เรียกว่าตื่นรู้ว่าเออตัวนี้มันเสียนะตัวนี้มันดีนะในช่วงไหน เขาจะได้ดึงเอาจุดเด่นของเขาเราก็ได้ให้คำแนะนำเข้าไป อย่างมือนี้เส้นวาสนาไม่มีเลย แต่ดีนะเขามี เส้นหัวใจ ที่ พยายามสูงมาก คนเรานะจากอาจารย์ที่ได้ทำงานตรงนี้มาก็เลยมีเทคนิค อ่าคนบางคนไม่มีเส้นวาสนา ดีเลยไม่มีเส้นวาสนาที่สวยทำไมเขาประสบความสำเร็จได้เพราะเราต้องหาจุดเด่น มาให้เขา นี่แหละก็คือทำไมเราต้องดูละเอียดแล้วถ้าเราดูแบบช่วยคนแต่ถ้าเราดูแบบ พูดนิดเราก็พูดไปรีบพูดรีบเอาตังไป มันก็จะได้เงินง่ายได้เงินไวแต่ถ้าเราดูแบบช่วยคนให้ปัญญาเข้าไปอันนี้เราต้อง วิเคราะห์เราเสียเวลาเรา ทำงานอาจจะเป็นค่าครูแค่ค่าแรงขั้นต่ำ เหนื่อยกว่าเหนื่อยกว่าทำงานอีกแต่เราก็ภูมิใจที่ ให้คนอื่นเขา ได้ประโยชน์แล้วได้มีความสุขเนาะ มันอยู่ที่อยู่ที่หมอเนาะหมอเขา หมอเขาเลือกที่จะ ถ่ายอะไร ถ้าเขาเลือกเอาเงินก่อนเขาก็พูดเขาก็อาศัยความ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 พูดเก่งได้นะอย่างเช่นตอนนี้มือของคุณเนี่ยเส้นเนินอาทิตย์เสียเนินอาทิตย์เสียปกติแล้วโหราศาสตร์ไม่ใช่ว่าโหราศาสตร์นะแต่ตำราเขาบอกว่าเนินอาทิตย์เกี่ยวกับเกียรติยศชื่อเสียง แล้วเราคิดดูว่าคนทำงานมันก็ไม่ได้มีเกียรติยศชื่อเสียงมากมายหรอกแล้วเรา จะพูดยังไง เราก็ต้องมาแปลงคำพูดว่าคำว่าเกียรติยศชื่อเสียงเราก็ต้องบอกให้เขาเรื่องการเงินคนเราจะมีเกียรติยศชื่อเสียงอ่ะแน่นอนมันต้องมีการเงินด้วยที่ดีด้วยอย่างเงี้ยเราก็แปลงเป็นเรื่องการเงินของเขาเขาเป็นคนขยันนะคนนี้หาเงิน ทุกรูปแบบหาเงินได้ทุกอย่างหามาได้ไม่ขาดด้วยแต่ รายจ่ายของเขามันออกไปสองทาง มันเข้ามันเข้าเข้า มันเข้าหนึ่งทางเข้าหลักรายได้เข้าหลักได้เยอะอยู่ แล้วก็จากนั้นก็ได้ กระปิดกระปอยได้เล็กๆน้อยๆเข้ามาได้งานเสริมเช่นว่าอาจจะได้ โอ ที อย่างเงี้ยได้ โอ ที แต่เวลาจ่ายจ่ายเยอะ ก็จบการถ่ายทอดแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าต้องใช้สมาธิทำงานแล้ว ไว้ สะดวกหรือว่ามีอะไรที่โดดเด่นกว่านี้ จะมาให้ความรู้ใหม่นะคะ